สวัสดีทุกคนยามบ่ายที่สดใสนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ Evil Nun สอง นะครับ หรือว่าแม่ชีภาคสอง ตัวเกมนะครับ อัปเดตใหม่ให้ตัวเกมนี้มืดขึ้นเนาะ New Update เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ เขาอัปเดตให้มันมืดขึ้น ผมจะเอาสองอันนี้มาประทะกันนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ฟังใหม่นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ประทะเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ เขาอัปเดตให้ตัวเกมมันมืดขึ้นใช่ไหม แล้วเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย เขาอัปเดตให้กราบพระเจ้า เราก็จะเอาสองอันนี้นะครับ มารวมกัน แต่ว่าจะเป็นมืดปะทะไม่มืดนะครับ ซึ่งความมืดลับนี้นะครับ ซิสเตอร์มิดิลีนได้ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ แล้วเวอร์ชันนี้ก็เลยทำให้มืดนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้นะครับว่า ซิสเตอร์มิดิลีนเนี่ยเขาให้โรงเรียนมืดขนาดนี้ครับ ซิสเตอร์มิดิลีนต้องเก็บความลับอะไรสักอย่างไว้อยู่นี่แหละ นั่นไง มิสเตอร์ซีมาก่อน กับไก่คอหักอะครับ ไก่คอหักมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ ผมผมจำชื่อมันไม่ได้ ชื่อมันยาวมาก เฮ้ย ตอนนี้มาแล้ว มิสเตอร์ซีก็กลับมาอีกครั้งนี่แน่ โอ้ เฮ้ย วางกับดักแป๊บ ตูม นอนไปก่อนนะแม่ชี นอนหลับให้สบาย ไปแล้ว ขอดูหน้าก่อนที่จะกลับก่อน ขอไขกุญแจนะครับ ซึ่งตัวเกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เขาอัปเดตให้มืด แสดงว่าแม่ชีซ่อนความลับอะไรบางอย่างไว้ โอเค เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ กระดึ๊บไปก่อน เอาซิสเตอร์เมดิลินไปแล้ว โอเค ซึ่งซิสเตอร์นะครับ ได้ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง จุดสอง เขาก็เลยทำให้ตัวเกมมันมืดนะครับ แอด เออ โอ้ เสียงปีกไก่มาตั้งแต่ตรงข้างหลังแล้วล่ะ เออ มา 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 ไม่ต้องโวยวายกัน ปิ้ว เฮ้ย เอ้า เกม เกมมันค้าง โอเค ไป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 ครับ เร็ว เร็ว ขึ้นไปก่อน เอียด มาแล้ว มาแล้ว นั่นไง มันมืดอยู่อ่ะ แม่ชีซ่อนอะไรบางอย่างไว้แน่เลยอ่ะ
I just wanted to bring my girl back.
Your extreme suffering has invoked me, so here I am. My name is Nasrat.
Nas, what?
You have not been an exemplary woman, but you still have time to redeem yourself. I can grant your wish, inhuman, but I will ask for something in exchange.
Yes, yes, I Am all yours.
I won't ask you to be my wife, but you will give me forty years of your life.
I am capable if you bring Elisa back to life.
Starting today, you will have to be an exemplary mother and human being. Without being able to leave this school, you will pray me hot or cold.
I am capable if you bring my little girl back to life.
But I must warn you that by breaking the rules, you will immediately suffer terrible misfortunes. If you are a bad mother, you will become ugly. If you don't adore me, you will lose your sanity. And if during this time you go out once to take a breath, your offspring will know the most horrible death.
I am capable. Yes, I am capable.
So be it. Get on your feet.
Oh, a miracle! It's a miracle! Miracle!
อันต่อไปนะครับ ไม่มืดในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ อันไม่มืดนี้นะครับ โรงเรียนยังไม่มืดตอนเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เฉยๆนะครับ แต่ว่าเริ่มมีการมืดครั้งแรกในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ไก่ตัวนี้ยืนนิ่งเลยอ่ะ ขอก่อน นี่แน่ มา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  เดี๋ยว โอ้โห เจ้าไก่คอหักตัวนี้มันนอนหลับไปแล้ว เฮ้ย มานี่ก่อน เร็ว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  จะไปไหน กลับมานี่ กลับมานี่ก่อน โอเค นี่แน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยซิสเตอร์มา ปึ๊บ ไปแล้วใช่ไหม โอ้โห ยืนอยู่หน้าห้องเลย ไปยัง โอ้โห เสียงเดิน ขอมาทางนี้ รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัย
Have I heard something?
อือหือ กว่า ปั๊บ โอ้โห ไปแล้ว ขอไขก่อน เร็วเร็วเร็วโอเค ไปแล้วนะ ขอให้ไปแล้ว อยู่ไหมเนี่ย ผมหมายถึงซิสเตอร์มิดิลีนะครับ ขอให้ไปได้แล้ว อย่ามาอยู่ที่นี่ กลัวจะถูกตีหลัง เจ็บๆ อือหือ ไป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  ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โห มารอเหมือนเดิมเลยเนาะ มา หยุดตรงนี้ไปหนึ่งก่อน หยุดหยุดหยุด รำคาญเสียงปีกเนี่ย โอเค เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย เสียงร้องไห้แบบเต็มเลยนะ ถ้าโหมดไม่มืดเนี่ย
ดับเบิลกูสเนื้อผ้าโปร่งระบายอากาศดีกว่าเดิมสองเท่า
โฆษณามาอีกแล้ว โฆษณามาอีกแล้ว เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ โฆษณามา โอ้โห หยุดลองได้แล้วซิสเตอร์ กำลังไปหา
I just wanted to bring my girl back.
Your extreme suffering has invoked Me. So here I am. My name is Nasrat.
Nas, what?
You have not been an exemplary woman, but you still have time to redeem yourself. I can grant your wish, inhuman, but I will ask for something in exchange.
Yes, yes, I am all yours.
I won't ask you to be my wife, but you will give me forty years of your life.
I am capable if you bring Elisa back to life.
Starting today, you will have to be an exemplary mother and human being. Without being able to leave this school, you will pray me hot or cold.
I am capable if you bring my little girl back to life.
But I must warn you that by breaking the rules, you will immediately suffer terrible misfortunes. If you are a bad mother, you will become ugly. If you don't adore me, you will lose your sanity. And if during this time you go out once to take a breath, your offspring will know the most horrible death.
I am capable. Yes, I am capable.
So be it. Get on your feet.
Oh, a miracle! It's a miracle! Miracle!